อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วถ้าเปิดกล้องไม่ได้ นะเปิดกล้องไม่ได้ฟังไม่ได้ ไม่มีเวลาฟัง นะคะเปิดทิ้งเอาไว้เฉยๆ ครูอนุญาตให้ปิดกล้องแล้วไปตามเช็คงานในโน้ตเลยนะคะเพราะว่าวิดีโอที่คุณครูสอนอยู่เนี่ยครูก็จะอัดเอาไว้ให้ดูแต่ถ้าคนไหนที่เปิดกล้องแล้วฟังเสียงโต้ตอบกับครูได้มันก็จะมีคะแนนที่ต่างจากเพื่อนนะคะ นะวิธีการเรียนรู้ของครูก็คือ 1 เปิดหน้าจอมาแล้วปิดไมค์ก่อน นะคะ 2 มีมารยาทในการเรียน 3 นั่งสมาธิก่อนเรียนทุกครั้ง นะคะเราจะเช็คชื่อด้วยภาพ ที่นั่งสมาธิ นะคะส่งภาพที่นั่งสมาธิพิมพ์ชื่อแล้วค่อยกดส่งนะคะ คลิกภาพมาพิมพ์ชื่อแล้วค่อยกดส่งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นในโพสต์หรือว่าใน นะไม่ว่าจะเป็นในโพสต์หรือว่าใน อะไรนะ หรือว่าในชิ้นงานก็แล้วแต่นะคะ ทุกอันให้พิมพ์แล้วก็ให้ส่งภาพแล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วค่อยกดส่งอย่ากดทีละอันเพราะอะไรเพราะว่าในขณะที่เรากดส่งเพราะทีละอันเนี่ยบางทีเพื่อนอาจจะส่งแทรกมาทำให้งานของเรากับชื่อของเราไม่ตรงกันนะคะ ภาพกับชื่อให้พิมพ์มาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกดส่งกดภาพพิมพ์ชื่อกดส่งนะคะทำแบบนี้นะคะ มีหลายชิ้นงานที่อ้าวตกลงแล้วงานของใครจ้าบางคนก็ส่งแต่ชื่อ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมักจะส่งแต่ชื่อมาแล้วครูก็ไม่เห็นว่ามีภาพนั่งสมาธิตรงไหน บางคนไม่ได้นั่งสมาธิถ้าเข้าจอมาถ้าจะเข้ามาเรียนกับครูในนี้เข้ามาเรียนแบบออนไลน์จริงๆแบบเห็นหน้า นะคะก็กรุณาเปิดหน้ากล้องนะคะถ้าเปิดหน้ากล้องไม่ได้ หรือ ฟังไม่ได้มันมีสัญญาณอยู่นะคะว่าคนไหนเข้ามาเฉยๆนะถ้าครูถามแล้วครูคลิกปุ๊บไปที่กล้องของคนที่ ไม่ได้เปิดหน้ากล้องแล้วถามชื่อคนนั้นครูนับ1 2 3ไม่ตอบครูครูถือว่าไม่เข้าเรียนนะคะ ถือว่าไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะถือว่าคุณเดี๋ยวคุณไปตามเอาดูในเช็คเอา ในวิดีโอที่คุณครูให้ ทุกครั้งที่เปิดเข้าห้องจำให้ดีนะคะทุกครั้งที่เปิดเข้าห้องคุณต้องปิดไมค์ก่อนที่คุณจะเปิดหน้าจอ เพื่อให้เสียงไม่รบกวนชาวบ้านเขา นะ แต่ละบ้านปิดไมค์ตัวเองไว้ก่อน นะคะอย่าเผลอ นะถ้าเผลอปั๊บก็คือเสียงดังมาในขณะที่ครูสอนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็เพื่อนก็อะไรวะใครวะวุ่นวายเสียงแทรกเสียงซ้อนสรุปแล้วปัญหาเกิดที่ครูหรือที่นักเรียนคะ เปิดไมค์ตอบ ปัญหาเกิดที่ครูที่นักเรียนคะ
เรียนค่ะ
เปิดที่นักเรียนเองเกิดที่นักเรียนเองนะคะ
นักเรียนค่ะ
นักเรียนต้องไอ้นี่เอาเองอย่างเช่นครูถามปัญหาเมื่อเทอมที่แล้วว่ามีปัญหาในการเรียนอย่างไรเด็กก็ตอบมาเลยค่ะเสียงไม่ชัดเจนเสียงดังวุ่นวายโน่นนี่นั่น สรุปแล้วใครทำ ครูใช่ไหม
ค่ะนักเรียน ค่ะ
เสียงมาจากพวกคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยเหลือตัวคุณเองกันด้วยการปิดไมค์ของตัวเองทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยครูก็อาศัยครูแจ็คและวิดีโอของครูแจ็ค นะวิดีโอของครูแจ็คทำอะไร วิดีโอของครูแจ็ควันนี้ ถ้าสัญญาณหายสัญญาณหดไม่ต้องซีเรียสนะคะรอดูในจออย่างเดียว นะ อ้าว ลูกครูหายหมด ปิ้วปิ้วเอากลับมาก่อน ดึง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  ลูกครูหายหมด
หาย
อะไรเป็นอะไร แป๊บหนึ่ง ไม่หาย ลูกไม่หายลูกอยู่ครบ ครบหรือเปล่าไม่รู้ สอนเลยนะ รอเพื่อนไหม ชดากรครูเพิ่งพูดไปแบบนะคะว่าก่อนที่จะเข้าห้องเรียนให้ปิดไมค์ก่อนที่จะเปิดกล้อง และกรุณาฟังนะคะฟังคำสั่งอ่านคำสั่งให้ดีนะคะ คนที่ชอบส่งงานในแชท ฟังให้ดีนะ คนที่ชอบส่งงานในแชทคุณนกไม่เซฟให้นะคะ เพราะว่าคุณวางถูกที่ไหม คุณวางงานถูกที่ไหม ไม่ถูก
ไม่
งานที่วางที่ถูกที่คือที่ไหนคะ ที่ไหนคะ งานที่ถูกที่ส่งที่ไหนคะ ส่งที่ไหนคะ
ไม่โน้ตค่ะ
ส่งที่ไหนคะ
ไม่โน้ตค่ะ
ส่งใต้โน้ตค่ะหลายคนชอบเอางานไปแปะเอาไว้ในแชท อันไหนที่ไปแปะไว้ในแชทครูไม่ตรวจนะคะครูบอกเลย ครูไม่ตรวจ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ส่งคุณไม่มีระเบียบเองช่วยไม่ได้นะคะ มาดูวันนี้ เราจะมาดูเรื่องวิธีการปั้น นะปั้นมันก็จะมีอยู่3แบบ แบบอะไรบ้างนะเราเคยเรียนไปแล้วแบบอะไรบ้างนะคะลองบอกสิ การปั้น มีอะไรบ้าง แม่แชร์อย่างนี้ เอายังไม่ได้แชร์หน้าจอ
แม่ยังไม่ได้ใช้
โอเคแป๊บหนึ่ง ขณะนี้ เน็ตไปไหนอีกแล้ว อยู่ในห้องนะ ผักกาดอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่นะคะถ้าผู้ปกครองดูแทนลูกปิดไปเลยนะคะไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะคะเปลืองเน็ต ตังเราจ่ายค่าเน็ตไปเราต้องเก็บไว้ใช้เรียนจริงๆนะคะเพราะคนที่เรียนในห้องเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บครูจะยังไม่ส่งงานก็ยังทำงานได้เพราะว่ามันมีเรื่องของปฏิบัติด้วย ได้เห็นหน้าจอแล้วใช่ไหมคะวันนี้ เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นนะคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นนะลูกเห็นลูกกลมๆนี่ไหม เดี๋ยว ดูลูกกลมๆนี่ก่อน
เห็นค่ะ
อันเนี้ยนะ ฟังนะไม่รู้ได้ยินไหม อยู่นะคะ อันนี้คุณครูแจ็ค
นี่ครับ
เขาทำวิดีโอไว้
คือรูปแบบของประติมากรรมที่มี3ลักษณะ หรือแบ่งออกเป็น3ลักษณะ ก็คือ นูนต่ำ นูนสูง และลอยตัว ทำไม ขาไม่ได้
ทำไมถึง ลอยเรียกแบบนี้ คิดว่าทำไมถึงเรียกแบบนี้ นูนต่ำ
เห็นเป็นจริง
นูนสูง
ทุกๆด้านนะครับผม แล้วก็ไม่
มาดูนะคะ ที่มันเป็นแบบลอยตัวคุณครูแจ็คสอนช้าคุณนกสอนเลย เนี่ยคือมันปั้นแล้วมันสามารถยกเอาไปไหนก็ได้ นะคะมันสามารถกลิ้งตรงไหนก็ได้เขาก็เลยเรียกว่าประติมากรรมลอยตัวนะคะเขาเลยเรียกว่าประติมากรรมลอยตัวแล้วมาดูอันที่สองอันที่สองเมื่อกี้นี้ นะอันนี้อันที่สองนี่คืออันล่างนี้ คุณครูจะไปเน้นอยู่ไอ้ที่ลอยตัวอยู่ อันที่สองเนี่ยมันจะติดอยู่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย มันลอยขึ้นมานะคะอีกครึ่งหนึ่งมันลอยขึ้นมาส่วนอีกอันหนึ่งติดดินเลย ติดอยู่กับพื้นลอยขึ้นมานิดเดียว นะคะเขาก็เรียกว่านูนลอยตัวนูนสูงและนูนต่ำนะคะ งานที่ครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็คือการสร้างศิลปะแบบนูนต่ำเดี๋ยวก่อนนะ คุณแม่ ก็ลืมไปว่าสั่งงานหนูไว้ว่าอะไร นะคะ แป๊บหนึ่งลูก มันลิงก์นาน มาแล้ว มาช้า เดินทางนานนิดนึง เดินทางนานนิดนึงลูก ข้าวฟ่างหนูต้องหัดเปิดไมค์และปิดไมค์ตอนที่จะตอบนะคะไม่เปิดทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คืองานที่เด็กๆจะต้องทำ
But
นูนต่ำนะมันเป็นนูนต่ำนะลูก นะวันนี้หนูจะต้องไปเรียนนูนต่ำในวิดีโอที่คุณครูให้ไป มีวิธีการปั้นอย่างไร นะคะ ในนี้จะอธิบายเอาไว้ให้ แต่หน้าสวยๆอันนี้น่าจะเป็นโฆษณานะ ข้ามโฆษณาไปก่อน มันไม่มีให้เราข้ามเลยแฮะ นะวุ้งวิงวุ้งวิงอีกแล้ว อ่ะนะครูแจ็คก็จะมาสอนเหมือนเดิมนะคะ ครูแจ็คจะสอนตั้งแต่เริ่มเลย เริ่มขั้นตอนที่1มีเครื่องมือต่างๆนะมีอุปกรณ์ที่ใช้ เด็กๆต้องจำให้ได้นะว่าวันนี้ครูแจ็คสอนอะไรพวกเรา นะคะ แล้วอันเนี้ยมันจะมีต่อแต่ครูให้ทำแค่นี้เอาแค่นี้พอ ถ้าของคุณครูเขาบอกว่าเป็นกระเบื้อง ของเราไม่ใช้กระเบื้องเราใช้บนกระดาษ กระดาษแข็งหากระดาษแข็งเอานะคะ เข้าใจไหมคะของคุณครูเขาบอกเขาสอนบนกระเบื้องแต่เราทำบนกระดาษ แล้วก็ หัวข้อที่คุณครูให้ก็คือการปั้นนูนต่ำในหัวข้อ วัฒนธรรมการลอยกระทง นะคะวัฒนธรรมการลอยกระทง หรือวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงนะคะปั้นมาให้เห็นรูปร่าง นะปั้นดูซิว่านูนต่ำเขาปั้นยังไงศึกษาดีๆแล้วปั้นออกมาให้ได้ ด้วยดินน้ำมัน นะคะด้วยดินน้ำมัน เรามีอยู่แล้วถูกไหมคะดินน้ำมันแข็งยังไม่รู้ นะถ้าแข็งแล้วก็ไปซื้อใหม่เนาะซื้อได้ไหม ซื้อได้ไหมคะ ซื้อได้ไหม ถามก่อนซื้อได้ไหมดินน้ำมัน ซื้อดินน้ำมันได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อดินน้ำมันไม่ได้ซื้อดินอะไรลูก ทำยังไงถ้าดินน้ำมันไม่มีทำไง
ดินเบา
ดินเบาดินเบาก็ได้อะไรได้อีก
ซื้อ จะให้ซื้อ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่เองดินเบา
ดินเบาแล้วอะไรได้อีกอะไรได้อีก อะไรได้อีก
อ๋อมันมาลงที่โคน
ฮะถ้าดินเบาหนูต้องรีบปั้นนะหนูต้องรีบทำนะเพราะว่าไม่งั้นนะมันจะไอ้นี่
ตากแห้งอยู่กับครู
ใช่ไม่งั้นมันจะแห้งนะไม่งั้นมันจะแห้งแล้วก็การปั้นนูนต่ำถ้าปั้นด้วยดินเบา
ไปไม่เรียน
เราบางทีเราไม่ได้มีเครื่องมือแบบเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือแบบเขาทั้งหมดนะอาจจะใช้ดินสอก็ได้ปากกาก็ได้ นะคะหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะดูลักษณะของอันที่มันจะไปใช้อ่ะดูดี
ครบเสร็จ
ๆอย่านางเอ็ก อ่ะ โอเคนะวันนี้ก็จะมีงานแค่นี้แค่เรื่องปั้นกับตัว Live Worksheet ส่ง โดยบอกว่ามันเป็นงานอะไรนะคะ ส่งให้ถูกนะคะ ถ้ามีคำว่า finish มาเนี่ยแสดงว่าไง ส่งเสร็จทำเสร็จไหม ถ้าแคปหน้าจอมามีสีฟ้าอันเนี้ยเสร็จไหม ทำเสร็จยัง ทำเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เหรอเสร็จแล้วเหรอ
ดินเบา
ทำเสร็จแล้วเหรอ เนี่ย
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จใช่ แล้วชื่อชั้นเลขที่เนี่ยสำคัญมากเลยป.4 ชอบลืม นะคะป.4 ชอบลืม นะกด finish กด finish แล้วส่งไงต่อน้องบอกครูสิ กด finish แล้วไปกดอะไรต่อบอกมาจะได้ทำทีละขั้นให้
กดที่รูปซองจดหมายค่ะ
กด finish กดที่ซองจดหมาย แล้วกดอะไรอีก แล้วทำอะไรอีก
เขียนชื่อตัวเองค่ะ
พิมพ์ชื่อตัวเองช่องที่หนึ่งแล้วทำอะไรอีก
ชั้น
ชั้นเลขที่ช่องที่สอง ช่องที่สาม
วิชาครับ
วิชาทัศนศิลป์
ชาค่ะ
อันที่สี่
อีเมลคุณนก
อีเมลครูนก
อีเมลครูค่ะ
อีเมลครูอ่ะพิมพ์ถูกหรือเปล่า พิมพ์ถูกหรือเปล่าผู้ปกครองบางคนบอกว่าส่งไม่ได้สักทีส่งไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
พิมพ์ผิดอีเมลครูผิดค่ะ
พิมพ์อีเมลครูผิด ใช่ไหมถ้าอีเมลพิมพ์ไม่ผิด ส่งถึงไหม
ถึงครับ
ส่งถึงนะ ถ้าอีเมลไม่ผิดถึงนะคะ ถ้าอีเมลผิดไม่ถึงนะ สะกด duangrat577 ติดกัน @gmail gmail dot dot ก็คือจุด com com dot com เรียบร้อยเป็นอันว่าถึงครูแน่นอน นะคะ นะเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปส่งใต้โพสต์ถามว่าทำไมต้องให้ไปทำอีกเที่ยวหนึ่งให้แคปส่งใต้โพสต์ทำไม รู้ไหมเพราะอะไร เพราะจะได้ไม่ลืมว่าตัวเองส่งอันนี้ไปแล้วจะได้ไม่ต้องส่งซ้ำอีก นะคะ แล้วพวกชอบลอกการบ้านพอเห็นเพื่อนเพื่อนโพสต์มาป๊อบคลิกตามเลยแล้วก็ไม่ได้ดูวิดีโอถามว่าครูรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ผิดค่ะคุณนายข้าวฟ่าง KRUNOK รู้หมดค่ะ
ไม่รู้
KRUNOK รู้หมดว่าสถิติมันขึ้นว่าอย่างไร นะคะคุณดูไม่จบครูก็รู้คุณดู10เที่ยวครูก็รู้ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องโกหกสถิติมันขึ้นอยู่ นะคะสถิติมันขึ้นอยู่ว่าคุณได้เข้าไปจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าลอกเพื่อนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ดูว่าครูสอนอะไร เดี๋ยวด้านข้างขวาข้างซ้ายมือเนี่ยครูก็จะเอาวิดีโอที่สอนพวกคุณเนี่ยใส่ลงไป นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็น หน้าตาคุณอยู่ในวิดีโอนี่แหละ นะบางอันนะครูตัดเก็บเอาไว้ด้วย นะคะบางอันครูตัดเก็บเอาไว้เพราะอะไร เพราะจะได้เป็นพยานได้ว่าผู้ปกครองบางคนจะได้ไม่บอกว่าเนี่ยลูกส่งงานแล้วนะแต่ทำไมไม่มีงานส่ง ซึ่งจริงๆแล้วเข้าไหม บางคนไม่ได้เข้าเลยด้วยซ้ำแต่บอกว่าเข้านึกว่าครูจำไม่ได้เหรอครูจำได้หมดแหละ หรือยังไงน้องน้ำแข็งนับ1น้ำแข็งนับ2เกรฟนับ1เกรฟนับ2เกรฟนับ3เกรฟไม่เข้าห้องเรียน ทีตินันผักกาด นับ1ใครไม่ขานถูกถึงว่าไม่เข้า จอเปิดไม่ได้แต่พูดได้ถูกไหม ถูกไหมคะ จอเปิดไม่ได้แต่พูดได้ถูกเปล่า ผักกาดนับ2เนี่ย เห็นไหม นะสรุปว่าวันนี้ เกรฟไม่ได้เข้านะคะ กับบิ๊กแบ็กครับผมไปไหนครับ บิ๊กแบ็กนับ1
อยู่ครับ
<laughs> อยู่ครับ <laughs> ทีนี้อยู่ครับเห็นไหมไม่มีจอแต่พูดออกมาได้ก็แสดงว่าอยู่ถูกไหมคะแต่เกรฟไม่ตอบอะไรครูเลยแสดงว่าอยู่ไหม ไม่อยู่
ไม่
โอเคนะครูสั่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม เปิดไมค์ทุกคน คุณครูสั่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครูสั่งให้ทำอะไร ครูสั่งให้ทำอะไร
ปั้นดินน้ำมัน
ปั้นดินน้ำมันอะไร
มัน
เรื่องอะไร
น้ำมันเป็นรูปกระทง
เออ หัวข้อมันว่ายังไงไม่ใช่ปั้นเป็นรูปกระทงหัวข้อมันว่าอะไร
ปั้นเกี่ยวกับวันลอยกระทง
ปั้นเกี่ยวกับวันลอยกระทงวัฒนธรรมวันลอยกระทงอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ
รูป
แล้วก็ต้องทำอะไรด้วย
แล้วก็ทำในไฟค่ะ
ทำในไฟล์ทำในลิงก์ด้วยนะคะ ทำในลิงก์ด้วย น้อง ณัฐนิชาคุยอะไรจ๊ะ ในขณะที่คุณครูกำลังคุยกันอยู่เธอก็คุยจ้ะ ไตเติ้ลอิสวนัท อิสวนัท แหมหัวใจลอยมาเต็มเลยคุณ โอเคทุกคน bye bye เดี๋ยวรองานแป๊บ เดี๋ยวครูโหลด YouTube ตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ bye bye good night
สวัสดีค่ะคุณครู
bye ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ เสื้อ
ฮะ ว่าไงนะ คุณโอม หาย เนี่ยคุณโอมหาย เอาออกออกออกกลับบ้านอับกลับบ้าน <laughs> ออมแอม ปล่อยผมสยายถักเปียเรียบร้อยลูก เอาออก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  bye bye